ค่ะนี่ก็ ครบรอบที่5แล้วนะคะ นี่ครบรอบ5รอบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำตรงนี้กันนะคะ มันจะต้องเว้นไว้4ช่องอะค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มโซ่2นะคะ แล้วเราก็ปกติเวลาเราเริ่มนี่ พอโซ่2แล้วเราจะทำพอ1คอช่องนี้นะคะ แต่ว่าพอ ไอ้คราวนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำพอ1คอตรงนี้ใช่ไหมคะ มันตรงนี้มันจะรู้สึกว่ามันห่างเยอะอะค่ะ เดี๋ยวเวลาออกมาตรงนี้ค่ะ มันจะดูว่ามันจะห่างห่าง เดี๋ยวก็จะไม่ค่อยสวยอะค่ะ ทีนี้เราก็เลยจะมา ถักพอ1คอ ตรงนี้เลยค่ะ ให้มันชิดตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ เราก็จะ เว้นไว้1 2 3 4นะคะ เว้นไว้4ช่อง แล้วก็ถักโซ่2นะคะ แล้วก็พลิกด้าน แล้วเราก็เริ่มที่ตรงนี้เลยนะคะ พอ1คอ